อันนี้หินโป่งนะครับธรรมชาตินะครับก้อนที่หนึ่งนะครับ หินโป่งธรรมชาติก้อนที่สองนะครับ อันนี้ก็ ก็ความละเอียดก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นลงนะครับเนี่ยก็มีชั้นหินตามธรรมชาติพวกนี้ปรับแต่งได้รับแนวนี้ก็ได้นะครับมีแนวตะแคง แนวตะแคงโดนน้ำสีจะสวย อันนี้ก็แนวตะแคง นะครับก็มีชั้นหินตามธรรมชาตินะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งก็มีลายนะครับ อ่าอีกด้านหนึ่งก็มีลายแล้วก็มีชั้นหินปกตินะครับอันนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ อีกแนวหนึ่ง อ่านี่ก็มีชั้นหินปกติ เป็นธรรมชาติของหินนะครับ อันนี้ หัวท้ายถ้าเราปรับแล้วเราก็ สามารถล็อกกาวไว้ได้ล็อกกาวตาช้างล็อกกาวล็อกหินไว้ได้นะครับ หัวท้ายนะครับ อ่าสวยนะครับ นี่